h ฮล lo สบายดีสบายดีทุกคนสบายดีเอฟซีพี่น้องสา,าวลาเฮาแล้วก็เอฟซีพี่น้องสาวฟังไทยคือเก่าแล้วพี่น้องวันนี้ฮากลับมาพบมาพอกับซองาวล่าคือเก่าพี่น้องวันนี้สาาลัดกัสิผ้าพี่น้องมาอยู่ที่ส่วนกล้วยจีนคือเก่าพี่น้องเอฟซี FC คนหนึ่งคอมเมนต์วา่าท้ายได้คลิปอยู่ส่วนกล้วยเนาะหนาเบื่อผลอาบอยักเบิ้งโอเคว่าเป็นอย่างเร้อบยักเบิ้งกับบ่เบิ้งก็ได้ว่าเป็นอย่างเดอนผ่านเลยก็ได้นอกแต่ว่าเพราะว่าชีวิตคอ้องล่านี่เนาะทุกคน มันแบบมันบอลใดเลิดลู่บอลใดไปลินไปเที่ยวบอลใดนะพี่น้องน้องลาเองก็อยากไปลินไปเทียวบอลที่แบบมันดูดีให้มันสวยมันงามอยากถ่ายคลิปบอลทีว่ามันเป็นตาเบิงแหละค่บอลที่มันดูดีมันแบบมันคักมันยังบอลที่เข้าไปท่องเที่ยวไปลินไปเที่ยวกันทุกคนแต่ว่าเฮาบ่มีโอกาสเฮาบ่ไดดมีเวลาสิไปลินไปเทียวเพราะว่าเฮาต้นทึนบ่คือกันเนาะพี่น้องบด้ทีว่า เขาทีไปถ่ายคลิปันนี้วันนั้นเขามีเงินแล้วเขามีเวลาไปลินไปเที่ยวนะพี่น้องเขามีโอกาสได้ไปเนาะน้องหลาก็อยากไปคือเขาแต่ว่าน้องหล้าบ่มีโอกาสได้ไปเลยเพราะว่าน้องหล้าต้องได้ดิน้นลนหางเงินเนาะทุกคน คลิปน้องหล่าท่าคลิปส่วนลายกะชีท่าเกี่ยวกับการดำรงชีวิตของน้องหล่าเองเด้อทุกคนเนาะแต่ว่า FC คนใดที่เขามารับชมคลิปน้องหล่าละการน้องหล่ากับขอบใจละลายเด้อแต่ว่าคนใดที่ว่าเห็นคลิปแบบว่ามันหนา่เบื่อยังบ่อยากเบิ่งกะบ่เป็นอย่างน้องหล่าบ่อยาอย่างเลยแต่ว่าใดรที่เบิ่งกะขอบใจละลายเด้อว่าน้องหล่าส่วนลายกะซีมาเฮตดเวียกอยว่ที่ส่วนกวนในพี่น้องเพราะว่าชีวิตของน้องหล่ากัเป็นชีวิตที่แบบบ่มีภัยแบบ บอกว่าเข้าใจเลยหนาว่าชีวิตคนเฮาแมาปว่ามันต่างกันนาะตืนทุนมันต่างกันนะทุกคนบางคนเขาก็มีโอกาสได้ไปดินไปเที่ยวไปได้ไปได้กินได้ยากได้ทายนีไทยนั้นก็ม้วนคักพี่น้องแต่ว่าชีวิตขนองหลานี่มันบ่ม้วนเลยพี่น้องเออชีวิตต้องดิ้นรนเนาะพี่น้องต้องได้มาอ่าส่วนกลวยตลอดเลยค่ะว่ามีเวลาสิไปดลินบอนอื่นเลยเพราะว่าเงินเท่าก็ต้องอยากได้พี่น้องแต่ว่าคิดต้องลาอยเคิดนอน้องลาก็เลยทายชีวิตเกี่ยวกับประจำวันขนองหลาไปเลยนาอพี่น้อง แล้วน้องหลาสิมาว่าสู่พี่น้องฟังเลยเนาะว่าผู้สาวหรือว่าสาวลาวอยู่เขตสุนบทเนาะพี่น้องส่วนหลายเข้าสีมาเ็ดอยาคมางบ่ค่อยได้เป็นรัฐการนะนะส่วนหลายก็จะเป็นผู้หญิงเนาะส่วนน้อยสื่อเขาสีได้อยู่รัฐการเนาะส่วนหลายจะจะเป็นผู้หญิงเฮียนจบมากกับส่วนหลายกับอะไรเ็ดอยากเ็ดงานนั่งเลยพี่น้องนอกจากว่ามาเป็นกรรมกรให้เขาเนาะอยู่ส่วนกวยเวียดส่วนกวยจีนนี่แหละคือเอ็ดจีเฮนแน่พอชีวิตคณน้องหลาสุบุนีกับ ชีวิตต้องสู้นะต้องดิ้นรนนะพี่น้องต้องหาเงินหาเสากินข้าต้องเลี้ยงปากเลี้ยงทองเนาะพี่น้องกว่วเฮาสิได้เงินมาแต่ละบาทแต่ละสตังค์บ่แเม่นเรื่องายงพี่น้องขวัวาม,ามันเมื่อยเลยที่น้องหลายเดือนก่ส่วนกว่านี้กัโคตรเลยโคตรเมื่อยเลยพี่น้องจากเฮาตากแดดจากตากฝนจากถือโคนาดาจากถือขคนา,า,นา,นาหายอีกพี่น้องแต่เฮาก็ต้องใส่ความอดทนเนาะผู้ใได้ที่ว่าใส่ชีวิตแบบ ต้องดิ้นล่นหาเงินเลียงปากเลี้ยงทองต้องเอาความอดทนและพาญยายามานำโดยพี่น้องคันโวบอด้เลยได้พี่นอ้องเวลาถือคนอาหายหฮกก็ต้องครับมือให้ทัน <laughs> คันบ่ลอย่างนั้นเทาคือน้ำตาเสียเลยคือตอนนั้นน้องหล่าถือคนาหายนอยอนเทาไม้กล้วยบุ้ทึกพี่น้องเทาไม้กล้วยแบบว่าเขาว่าน้อยอยังประมาณนี้ขนา่จริงแล้วเ่าก็ไม้เทาเทคอยู่แล้วแต่ว่าตามมาตรฐานเทาไม้มันใหญ่อยู่แต่ว่าบัดเขาหุ่งงานแล้วเขามันน้อยถือคนาหายคนาดาน้อหล่าจนเสียหายแล้วได้พี่น้องมื่นหนึ่งเนาะน้องหล่าจนเสียหายแล้วแต่ว่าเรื่องนั้นขนาก็บบุคคลได้หายพนันแต่มื่นเดียวเนาะขนาที่หายเทาอ่ะโอเคแต่หมืนมื่นนี้น้องหล่ากับสิพาทุกคนไปรีวิวสวนกล้วยคือเก่าไปเห็ดยาเห็ดงานคือเก่่าาพพีน้องสิ คนมาเทกกล้วยคือเก่านะพี่น้องเพราะเขาสิขาโรงงานนั่นเองเดี๋ยวน้องหลาสิพาทุกคนไปรับชมนำกันเลยเบิงสิเบิง์ใหญ่ทำได้ัวนี้ก็เอาหวะใหญ่หวะอ้ใหญ่เท้เอาบ่อเอาบ่เอัง่งเขาอเอาเดาเรียกเอังเรียก เฮ็ยยดยากตียินเบิ่งยังเอาหนิมาเฮ็ดเยากยินเบิ่งเห็ยยดยังมีเงินบ่เฮ็ดเยากติอันนี้ขนานบอกให้เอาเด้อบ่แม่นข่อยสิเอาเองขนาน,นี่นมันคู่ขนาดบังบบคับไปเปิดเบิ่งอังในทันใดว้าวมัดเลย ทิมละจ้าทิมน้องไว้ตรงนี้แหละเอาแล้วฉันลืมเบิ่งอันนี้ได้ไงมันรอยอะเอาไปได้เขาไปทิมอยแล้วอังเลอทิมฉันได้ไงอะ่ะอังมันไม้หมดแล้วเบิ่งใหญ่นี่อันนี้เขาจังเอิญมันใหญ่เด้อ นา่เทไม้แลูกรุ๊ปหนึ่งจ้าโอ๊ะกับค่อยลมแต่เอ๋สาวอังไม้กล้วยมาเบิ้งข้าวไม้กล้วยเอาประมาณเฮายืนเบิง้งเอาได้แต่แนม้เบิง้งใหญ่ามาก ไม่ได้เขาเบิ่งแล้วไปไปกวยแม่นางอัง,งหอดอยู่ดุมกับไม้ไปไป,ไปนี่กับไม้บอสสั่งไม้กวยสายตื้อ สายมาอันนี้สายมาใหญ่ๆตาตาคอยว่าคนจีนดาคอยสุดท้ายเขาวันใหญ่ตาตาหนาอยเลยรเอา เนี่ยนี่เบ่งให้คอยแน่น้อยว้าวส่วนกล้วยส่วนกล้วยใครเบื่อกดผ่านใครชอบกดลิง์ได้เลยนะคะ <c oughs> สันจะพาทุกคนมาดูสวนกล้วยเหมือนเดิมเพราะสันเป็นคนดินรนไงคะ ต้องหาตังเลียงปากเลียงทองค่ะเลียงปากตัวเองค่ะยังไม่กลุ่มเลยฉันเป็นคนดินรนมากต้องหาเงินนะคะทุกคนถ้าฉันไม่ดินรนฉันคงไม่มีตังกินข้าวฉันเป็นคนทุกยากปากมอง <c oughs> ฉันเป็นคนไม่มีตังฉันเลยต้องดินรน แต่โดนว่าไม่มีอะไรใหญ่แล้วอันนี้ใหญ่แล้วเขาต้องมาเลยจนะ้าได้ไหม,มเอาได้แล้วทำไมแกไม่มัดเกจยมูอะไรคะคุณอังคะดีเ <c oughs> <ม>ลยนะให้มันสะใจใหญ่แล้ว <c oughs> nói bay đại bỏ một đại đặc tí nói bỏ <laughs> đi nhẹ wow ang ka wow เยอะมาก okay. yeah, <laughs> ทด no. ีวิวีีวิวการติดแก๊สติดแก๊สโตโต๊ะเพรเป็นมันซ้านะเพรเป็ี่ยนเขาอันนี้ มื่อที่นึ่งในเก๋กะมันเจี๊ยบบัตรมาติดละไงแท็กแท็กโซติดดูเหมือนจะง่ายแต่มันยากนะ เอาเป็นนักข่าวอยาจะแถลงข่า,าวเหรอเพราเป็นนักข่าวจะไปจักบหอ มาหลองกจะลดตกใจ